พระธรรมยุตกับพระมหานิกายสามารถลงอุโบสถทำสังฆกรรมร่วมกันได้หรือไม่ครับ จะมีโทษมีภัยอะไรต่อกันไหมต้องอาบัติอะไรไหม ประเด็นคำถามน่าจะเกิดจากบางรูปบางท่านไปในบางสำนัก
อาจารย์ยังไม่ไป
แล้วก็ มีพระภิกษุในอาวาสนั้นๆไม่ให้ลงอุโบสถ ให้อยู่นอกหัตถบาทไม่ทราบอาจารย์เคยเจอไหมฮะ
บางที่ไม่ได้เลยครับ
อ๋อครับ
ไปลงสังฆกรรมไปสวดสีมานี่
ไม่ได้เลยนะครับ
ครับผมก็โดนมานะครับที่ผมไปยติธรรมยุตมาแล้วแล้วผมก็ ขอลาออกจากธรรมยุตมาเป็นเจ้าวาดมหานิกายนะ คือผมเป็นมหานิกายแล้วผมไปยติธรรมยุตไง แต่ปรากฏมันเกิดเหตุการณ์ของวัดบึงตาจันเนี่ยทำให้ผม จะต้องออกเป็นเจ้าวาด ก็เลยไปขออนุญาต ว่า ขอเป็นเจ้าวาดที่นี่แล้วก็อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะแต่พอไปนั่ง ตรงสวด ถอนสีมานะเกิดเรื่องเลยครับเป็นมหานิกายใช่ไหม ออกไป จากตรงนี้ ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้รังเกียจอะไรต่อ ออกไป อันนี้เราพูดนี้เข้าใจกันนะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้รังเกียจแต่ออกไป
ออกไปครับเพราะท่านเป็นมหานิกาย
คือถ้าเราไปจำกัดในลักษณะแบบนี้อาจารย์เราจะลงอุโบสถ กับพระที่เป็นชาวต่างชาติไม่ได้เลย เพราะนิกายเขาไม่เหมือนเราเช่นไปลงอุโบสถกับพม่าก็ไม่ได้เวียดนามก็ไม่ได้ที่ไม่ได้มีในลักษณะแบบเราแต่จริงๆแล้วถ้าเราจับจุดหลักของธรรมวินัยคือ บวชมาเหมือนกันไหมถูกต้องไหมเนี่ยเอาแค่นี้พอ
ครับ
อันนี้คือพูดตามธรรมวินัยนะถ้าเรามาจุดเดียวกันบวชมาถูกต้องในศาสนานี้เหมือนกัน ก็สามารถที่จะทำสังฆกรรมร่วมกันได้นะครับ บวชในสีมามีอุปัชฌาย์เหมือนกันมีพระที่เข้าตบาทก็ครบจำนวนที่ท่านระบุไว้ก็เป็นภิกษุด้วยกัน ศีล227ก็ไม่เกินกันนะครับ เณรธรรมยุตก็ศีล10เณรมหานิกายก็ศีล10คือเมื่อศีลเสมอกันมาจุดเดียวกันก็เป็นพระภิกษุในศาสนาด้วยกันก็สามารถที่จะ ทำอุโบสถสังฆกรรม ร่วมกันได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การทำสังฆกรรมขอให้บวชถูกต้องตาม พระธรรมวินัยนี้ นะที่ไม่สามารถจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้ก็คือการบวชไม่เหมือนกัน นะครับในเรื่องของการบวชอย่างเช่นเป็นในส่วนของมหายาน อย่างนี้นะ เขาก็บวชในลักษณะอย่างหนึ่งเคยฟังครูบาอาจารย์เล่าเวลาที่เขาบวชเนี่ยเขาบวช20-30อย่างนี้อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วม สังฆกรรมกันได้
มหายานกับเราเนี่ย เขาเนี่ยเป็นอนุปสัมบันเราเป็นอุปสัมบัน
นะครับ
คือของเราเนี่ย ที่เป็นมีสังวาสเสมอกัน ธรรมยุตก็ดีมหานิกายก็ดีบวชมาด้วยธรรมวินัยเดียวกัน การทำอุโบสถสังฆกรรมสามารถทำร่วมกันได้ ไปบางที่บางแห่งฮะ ในขณะที่พระภิกษุที่เป็นธรรมยุต จะลงอุโบสถสังฆกรรม ภิกษุที่เป็นมหานิกายไปเนี่ยท่านจะบอกให้อยู่ละหัตถบาทเลยฮะ ไม่ให้อยู่ในหัตถบาท พอสวดปริโมกข์จบ ให้บอกปริสุทธิ มันเห็นข้อแย้งที่ท่านไม่เข้าใจ ถ้าหากว่าให้อยู่นอกหัตถบาท เป็นการปฏิเสธว่า คุณนะไม่สามารถร่วมสังฆกรรมกับฉันได้ คือเหมือนกับเห็นว่าเป็นอนุปสัมบัน บางรูปบางท่านเข้าใจแบบนั้นว่าพระ มหานิกายเป็นอนุปสัมบันนะครับซึ่งท่านอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้อง พอ สวดปริโมกข์จบให้บอกปริสุทธิ อนุปสัมบันมาบอกปริสุทธิได้ไงครับ เพราะการบอกปริสุทธิ เกี่ยวกับอุโบสถก็ต้องเป็นอุปสัมบันบางทีท่านก็สับสนนะผมว่านะแต่ถ้าทางที่ดีนะฮะ ป้องกันเลย ที่ผมเคยวินิจฉัยไปท่านอาจจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับ ความหมดจดความบริสุทธิ์เพราะท่านอาจจะเคยได้ฟังเกี่ยวกับการสวดกรรมวาจาบ้างอะไรบ้าง อาจจะมีความรังเกียจว่า ท่านเป็นพระภิกษุหรือไม่แต่ก็ไม่ได้ปักใจว่าท่านไม่เป็น แต่เกิดความสงสัยบางที่บางแห่ง ก็จะให้พระภิกษุที่เป็นพระมหานิกายนั่นแหละออกไป นอกหัตถบาทแต่ไม่ใช่ออกไปเฉยๆให้บอกปริสุทธิแล้วก็ฉันทะด้วย ให้บอกปริสุทธิไปก่อนเลย พอบอกปริสุทธิเมื่อท่านละหัตถบาท ก็ชื่อว่าท่านก็ทำ อุโบสถสังฆกรรม เมื่อท่านให้ฉันทะ ภิกษุที่เป็นธรรมยุตก็สามารถทำกรรมอย่างอื่นได้รวมทั้งการฟังปาฏิโมกข์อย่างนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ป้องกัน ไม่ให้สังฆกรรมเนี่ยเกิดความเสียหายเพราะถ้าเกิดว่าท่านไปอยู่นอกหัตถบาทจริงและท่านเป็นพระภิกษุจริง ไม่ได้เกิดความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาของ การ สวดกรรมวาจานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีมาก็สมบัติบริษัทก็สมบัติ การตั้งยติอนุสาวนาอะไรต่างๆก็ถูกต้องหมด เมื่อมีการทำแบบนี้เนี่ยก็ป้องกัน เพื่อที่จะไม่ให้สงฆ์เนี่ย ทำกรรมที่เป็นวรรค นั้นบางรูปบางท่านแทนที่จะให้ไปอยู่นอกหัตถบาทอย่างเดียวก็ให้บอกฉันทะพร้อมทั้งปริสุทธิด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นการป้องกัน นั้นเวลาที่มีการทำสังฆกรรมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมยุตไม่ว่าจะเป็นมหานิกายอย่างที่พระอาจารย์ต่อบอก ไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นนิกายอยู่ที่ว่าพระภิกษุรูปนั้นๆบวชเข้ามาถูกต้องตามธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสแสดงไว้หรือไม่ และ ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าบุคคลผู้บวชเข้ามาแล้ว บวชเป็นธรรมยุตหรือมหานิกายเนี่ยประพฤติดีหรือไม่ดี ต้องเป็นบุคคลเลยฮะอาจารย์ ถ้าหากว่ารูปนี้ บวชเป็นธรรมยุต ถ้าเกิดเสพเมถุนธรรม ท่านก็คือไม่ดีใช่ไหมฮะถ้าหากว่าบวชเป็นมหานิกายเสพเมถุนธรรมก็คือไม่ดี แต่ถ้าหากว่าท่านรักษาศีลดีมหานิกายรักษาศีลดีก็ รักษาศีลดีธรรมยุตรักษาศีลดีก็คือรักษาศีลดีมันมีทั้งดีไม่ดีปะปนกันทำไมผมจึงสามารถพูดแบบนี้ก็ผมอยู่มาหมดนะฮะ อยู่มหานิกายผมก็อยู่ครับ อยู่ธรรมยุตผมก็อยู่ผมเคยทำงานให้กับศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยวัดบวร ทำงานให้กับเจ้าคุณละแบบ ผมก็อยู่กับธรรมยุต เวลาลงอุโบสถสังฆกรรมก็อยู่ด้วยกันนะ ลงด้วยกันเลยครับ ไม่มีการรังเกียจอะไรเลยลงด้วยกันเลยเรียกชื่อ เราจะถามว่าเรามาไหมแล้วก็บอก อากโตพันเตผมมาครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ก็ลงอุโบสถสังฆกรรมไม่รังเกียจฮะ สามารถทำสังฆกรรมได้เลยและผมอยู่วัด ข้างหลังวัดชูจิตธรรมาราม ที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยา นิสิตของ มหาลัยนั้นก็นิมนต์ผมไปบรรยาย เป็นคล้ายๆเป็นอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆก็เลยได้เห็นวิธีการอยู่อะไรต่างๆเหมือนกันครับธรรมยุตมหานิกายเหมือนกันคำว่าเหมือนกันคือ มีการศึกษามีการประพฤติปฏิบัติแบบเดียวกันผิดก็แสดงอาบัติเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละฮะแต่วิธีการจะไม่แบบสัพพาตาก็จะมีวิธีการอีกต่างหากนะระบุเป็นตัวเป็นตัว ต้องอาบัติตัวไหนก็ตัวนั้นแล้วแต่ว่าไปอยู่กับธรรมยุตกลุ่มไหนอย่างไรนะฮะ วัด บ่อหกอย่างเนี้ยก็ธรรมยุตที่ลพบุรีไปนะฮะก็ไปอยู่ด้วยกันก็ไม่มีการรังเกียจกันนะฮะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมยุตมหานิกายนะครับว่าโดยสถานภาพ ความเป็นพระภิกษุอาจจะมีการ ตั้งข้อรังเกียจกันด้วยการประพฤติตามธรรมวินัยอันนี้สามารถแนะนำบอกกล่าวกันได้แล้วก็เอื้อเฟื้อกันได้นะครับตามสมควรแก่ธรรมวินัย เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อยู่ที่ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญานั่นแหละครับนะครับ ดังนั้นประเด็นคำว่าธรรมยุตกับพระมหานิกายสามารถลงอุโบสถทำสังฆกรรมร่วมกันได้ไหมก็คือตอบว่าได้นะครับไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร แต่ถ้าจะเกิดความเสียหายก็คือความไม่บริสุทธิ์ของภิกษุรูปนั้นๆไม่ว่าจะเป็นธรรมยุตหรือมหานิกายว่ามีอาบัติติดตัวหรือไม่อย่างไร ถ้ามีอาบัติติดตัวก็ไม่ควรกระทำอุโบสถสังฆกรรมเพราะจะเป็นเหตุให้ต้องอาบัติ ทุกกฎนะฮะในเพราะมีอาบัติติดตัวและขืนทำปาฏิโมกข์นะครับ
ถ้าเรายกธรรมวินัยเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็จะไม่มีความรังเกียจกัน บางทีธรรมยุต ต้องการชำระอาบัติสังฆาทิเศษ ก็ไปให้มหานิกายสวดให้ ออกอัมพานก็ทั้งธรรมยุตมหานิกายเราช่วยกันนะครับอนุเคราะห์กันเนี่ย ก็ผาสุกดีนะเวลาที่พระไปอยู่ที่สำนักที่ผมอยู่ผมไม่ได้ถามนิกายนะ ได้ถามว่าประพฤติตามธรรมวินัยที่พระเจ้าไหมมีกติกาของสำนักอย่างนี้อย่างนี้ก็จะบอกไปมีวัตถุนิสกีก็ต้องสละ ก็จะพูดให้ฟังหมดนะไม่ได้ถามถึงว่า คุณเป็นธรรมยุตหรือว่าเป็นมหานิกายเพราะเราเอาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งแล้วใครที่บวชเข้ามาถูกต้องก็เป็นภิกษุในศาสนานี้ เหมือนกันหมดนะครับ